สวัสดีครับ พี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับ คลิปชี้เป้าวันนี้ครับ เรามีรถตู้มาชี้เป้ากันเช่นเคยครับ แต่วันนี้พิเศษครับ อ่าเป็นตัวหายากนะครับนะ คันนี้ถือว่าเป็น rare item เลยครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่อยากจะได้รถตู้ไว้ใช้งานสภาพดีๆ เครื่องแรงๆครับ ลองดูคันนี้แล้วกันครับนะเผื่อจะถูกใจนะอ่าคันนี้รายละเอียดครับ เป็น Toyota ครับ Grand Hiace ครับนะ Japan ครับ เครื่องนี้เป็นตัว วี หก ครับ สามพันสี่ร้อย ซีซีครับนะ เกียร์ออโต้นะครับนะ จี หนึ่ง นะครับนะ จี วัน นะครับนะ เป็นรถนำเข้านะ ทะเบียนแท้ครับ ประเภทมินิแวน ห้า ประตูนะครับนะ คันนี้สีนี่เป็น two-tone นะครับนะ ขาวครีมทองนะครับ ก็สวยสง่าครับ เครื่องยนต์ สามพันสี่ร้อย ซีซีครับ หก สูบนะครับ คันนี้ ยี่สิบสี่ วาล์วครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอช พี นะครับนะ แรงบิดนี่เป็น อ่า สองร้อยเก้าสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับนะ ที่ สี่พันแปดร้อย รอบครับ ระบบเกียร์นี่เกียร์ออโต้ สี่ สปีดครับ นี่ ก็คันนี้ถือว่าหรูหราเลยทีเดียวนะ นี่เป็นรถตู้อีกหนึ่งคันที่ น่าสนใจครับ สำหรับใครที่อยากจะได้รถตู้ขับสบายๆครับนะ ออกขับขี่ท่องเที่ยวต่างจังหวัดนี่ เหยียบกันเพลินๆมันๆนะครับ ก็ลองดูคันนี้แล้วกันนะครับ ใครชื่นชอบคันนี้ก็ทักไปแล้วกันนะครับ ภายในนี่แต่งเป็น วี ไอ พี ครับนะ เป็นตัวท็อปครับในปัจจุบันเลยนะครับคันนี้ รายละเอียดคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็ชอบยังไงก็ลองติดต่อไปได้ครับ ผมทิ้งลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยครับนะ สามารถติดต่อกันได้โดยตรงเลยนะครับ นี่ทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับ เบอร์โทรรายละเอียด ไลน์ ไอ ดี อะไรมีครบครับ คุยทางข้อความดูก่อนครับนะ เวลาข้อดีของการคุยทาง อ่า Facebook เนี่ยก็จะได้พูดคุยรู้จักตัวตนนะครับนะ มีหลักฐานในการคุยครับในรายละเอียดต่างๆครับ เวลาเราเจอกันตัว เจอตัวจริงกันจะได้เช็คได้ครับว่าบางครั้งเนี่ยเราคุยอะไรกันไปไว้บ้างนะ มีของไอ้นั่นไอ้นี่ครบไหมครับ คุยทางโทรศัพท์เนี่ยบางครั้งเราหลงหลงหลงลืมๆนะ พูดไปก็ไม่ได้จำอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เลยให้เป็นลิงก์ Facebook ไปมันจะง่ายกว่าครับนะ ต่อการติดต่อแล้วก็จดจำด้วยนะครับ นี่ลองดูแล้วกันครับสำหรับใครชอบรถตู้แนวนี้ครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับนะ นี่ภายในนี่ก็สะอาดสะอ้านครับ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เวลามีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดจากผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ